เรียบร้อยครับ อุ้ยเบรกแน่นไปหน่อย อ๋อ ได้แล้ว ก็สวัสดีครับน้าๆวันนี้ก็จะพาน้าๆมาตกปลากระสูบนะครับ ด้วยเหยื่อทำเองครับ นี่ครับ ก็มีตัวนี้นะ นี่เป็น sinking ครับ ไม่รู้จะ action จะดีหรือเปล่า ใส่ตะขอมาครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นปลั๊กครับผม แต่ action ไม่ค่อยดีหรอกครับเนี่ย ไม่ได้ใส่ตะขอมานะ เนี่ยจะเป็นตัวนี้ action พอใช้ได้นะ แต่ดูเอาไว้นอนกล่องเยอะครับผม มันกระแทกเอาสีหลุดออกบ้าง นี่ครับ ก็เคยทำแล้วตกได้อยู่นะ เดี๋ยวพาขึ้นให้ดูครับ ที่ผลงานที่เคยตกได้นะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับผม เนี่ย แล้วกิ่งไม้เยอะเลย น้ำหนักผมไม่ได้ชั่ง นี่ครับ มีเนี่ย ข้างเรือเลย โอ้ย ทำไมหมุนติ้วๆอย่างนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวดู action ดิ นี่ครับ action ก็สายพอได้อยู่นะ แต่สู้น้ำแรงไม่ค่อยได้ครับผม นี่ครับ ก็สายได้อยู่นะเนี่ย เมื่อกี้กัดตรงนี้นะ ไปลื่นๆ นี่ข้างเรือครับ มันอยู่ข้างเรือ ทำไมอ่ะ เหยื่อเราก็ action ดีนะ ไม่กัดอ่ะ ก็เหยื่อเราตัวใหญ่อ่ะ เหยื่อเราตัวใหญ่หรือเปล่า เรียบร้อยครับ อุ้ยเบรกแน่นไปหน่อย โอ้ โดนแล้ว ย้ำหน่อย โอ้โอ้ สายหวานครับ UL ติดแล้วมั้ง ติดหรือเปล่า ไม่ติดครับไม่ติดยังได้อยู่ ไปแล้วโอ้ อุ้ย สายสวยนะเนี่ย ติดเบรกนิดนึง สายสวยครับสายสวยครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดัน จะเข้า ต่อไม้เหรอ ดูครับจะเข้าต่อไม้อย่างเดียวเลย ขอเดินหน่อยแล้วกัน โอ้ยเดินไม่ไหว เฮ้ย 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 สายสวยครับผม อุ้ยอุ้ย อุ้ย สายสวย ถอดรองเท้าละ เฮ้ยเข้าต่อเข้าต่อ มา โอ้ย ใส่บอสได้เลยครับเนี่ย โอ้โห ใส่บอสเลยครับ ใส่สวยครับใส่สวยไม่ถึงกับบอสหรอก เดี๋ยวประคองขึ้นน้ำไปนะ นี่มาน้ำตื้นๆตรงนี้ดีกว่า ตึ๊บ ตรงนี้ดีกว่า อุ้ยติดไม่เยอะครับ นี่ครับผมนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ นี่ครับนะ นี่ครับเกาะไม่เท่าไหร่ครับเป็นตะขอ single hook นะเลยไม่ง้างไม่อะไรตัวใหญ่เนี่ยคมครับผมตะขอคมด้วย ใช้สวยเลยนะ โอ้โอ้ เดี๋ยวตัวนี้เราจะปล่อยแล้วกันนะ นี่ครับเดี๋ยวของเรา ปล่อยเข้าไปดีกว่า เอามาแค่ ตกลองเหยื่อเราครับ ก็เกี่ยวก็ไม่ได้เกี่ยวไอ้นั่นมากนะ ก็ยังไหวอยู่มั้งเนี่ย เดี๋ยวพักหายใจก่อน นี่ครับ ไปละ ครับไปแล้วครับ แข็งแรงครับผม ไม่ตายแน่นอน